โดยทาง ประธานหน่วยอบรม พร้อมโดย ที่ปรึกษาคือเจ้าคณะตำบลทั้งสองเขตคือ พระครูพิพัฒน์ปิยกิจเจ้าคณะตำบลป่าอ้อดอนชัยเขต2แล้วก็ท่านพระครู วิจิตรวรศิลป์เจ้าคณะตำบลป่าอ้อดอนชัยเขต1ได้พร้อมกับคณะสงฆ์ ในตำบลป่าอ้อดอนชัยถึง2เขต ได้ มีกิจกรรมร่วมกันในการ ปฏิบัติ ศาสนกิจในการ ออกเยี่ยม ผู้ป่วยในเขตตำบลป่าอ้อดอนชัยโดย ในนามของหน่วยอบรม ประชาชน ประจำตำบล ได้ มีมติว่าขอให้ทางคณะสงฆ์ในแต่ละวัดในเขตตำบลป่าอ้อดอนชัย ได้ออกรับบิณฑบาตในวันที่1มกราคม ก็ได้ เอาข้าวสารอาหารแห้งจตุปัจจัยในการออกบิณฑบาตนั่นมารวบรวม ที่วัด Sanmana แล้วก็ได้เฉลี่ย ไปมอบผู้ยากไร้และก็ผู้ป่วยติดเตียงในเขตตำบลป่าอ้อดอนชัยถึง21หมู่บ้าน หมู่บ้านละ3คนที่จะได้รับสิ่งของ ในครั้งนี้ แล้วก็ การ ทำร่วมกันในครั้งนี้ก็เป็นผลสำเร็จ ในขั้นหนึ่งแล้วคือได้รวบรวมสิ่งของแล้ว แล้ววันนี้ ถึงเวลา ที่ จะได้ออกไปเยี่ยมเยียน ผู้ป่วยในเขตตำบลป่าอ้อดอนชัยต่อไป
มามามาหมู่ห้ามา
หนาว
โอ้
เรื่องเนี้ย
ไม่ ไป
เขาก็ยัง
ผมก็หันเป็นว่ากันหลายว่า
สบาย
เข้า
หายนี่ไปทับไฟอ่ะ
นี่ตั้ง เจ้าในตำบลเรานี่ ทุกวัด ได้ออกมาเยี่ยมแล้วก็มี หลวง มีอสม หมอ เนี่ย จ้างหมอหมอ
หมอนั่ง
สารอาหารแห้ง มา บอกเลย
เอาก้อนเองอ่ะ ก้อนเองอ่ะ
เราจะของเขานะ
วางไปเลยนะ
มันวาง
ใหญ่นะเว้ย ไม่นะ
นั่นเปิ้ลกำลังมาอยู่
ประธานนะประธานกำลังมา
ประธานกำลังมา
ตัวนี้ไปอิงนี่เพิ่นมาได้นะ ห้ามอิงนะ
นี่คณะสงฆ์ตำบลปอดอนใจเนี่ยถึง หมดถึงตำบลเนี่ยได้แบ่งเขต1เขต2วัดทุกวัดคนมามอบของขวัญ เนาะ เนี่ยเป็น ปีใหม่เนี่ยแล้วก็
ลงสาร
ปีใหม่กับมันตากับยาย
ทุกปีก็มากะ
มาก็ นี่อ่ะ
ใจดี ใจดีสู้
เนี่ยอยู่
หมอ
หมอจะได้รับ
เนี่ย
นี่เหรอ
ลืมหมอ หมอก็กลัวอันลองความแข็งแกร่งของอันคันได้อย่างก่อน
เอาหมอ
โอเค
เอาหมอเอาหมอหมอ
หมอ
ประธานเอา
ช่วยกันนะลองทานก็มือกัน
เดี๋ยวโค้ดทางนี้ครับ
นี่หนังเนอร์กับนี่อ่ะ อยู่ดีมีสุขมาเยี่ยมมาเยียนถึงแก่บ้านถึงสทอสมกับอันหมอหงยาแหม หมอหงยาก็มามีเนี่ยปุ่นหมอบหันเนาะ
หมอทำไมน่ะ
ปุ่นแต่ชื่อยกมือกับบหันนะหมอผอใหม่แตนผอเบิ่มเนี่ย แตนหมอเบิ่มนี่รอเหลือหมอเบิ่มก่อน ใจปุ่น นี่บอลนิด
โค้ดกันนั่ง เก้า
นี่เนอร์หัวนี่เนอร์อันนี้มีอันซองสตางค์กับปฏิทินเนอร์
เจ้าเนาะ
ได้ตอนนี้ตุเจ้าปอนมาเต็มที่นะ อ๋อ หมูนี่อ่ะครับ
เอาเด้อมาปอนเด้อ เจ้าทุกนายถึงสอสอปตเหมือนยังทุกปี
นี่นะเนาะ
เต้าเนาะ ได้มาปีใหม่
ปีใหม่กัน
ไม่
วังตุยะวายิวะตุลาลาเลนติสัพพะลังเอวะอิโตตินัง เปตานังอุปกปติติตังตุหังกิมเมวะสมิสตุสเตปุเรนตุสังกปา จันโทปนาลโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวาสันตุสัพพะโลโกวินาสันโต มัตเตวตันตระโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาเสริสานิจัง
เดี๋ยวเอาไป
พุทธาปจานิโลจตาโลธรรมาวัฏันติอายุ สุขังพลัง
ตึงอสมสท มาเยี่ยมกันหมดนะแล้วก็หมออนามัย หัวหน้าสถานีอนามัย เด็กที่มาแทนหมอเบิร์เลยเนาะ
โรงพยาบาลส่งเสริม
เมาจะอู้แล้วเราต้องคนหลุดใหม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวเจ้าคณะอันตำบลอ้อตึงสองเขตเนาะแล้วก็ตึงหลวงบ้าน ตึงอสมสทแล้วก็หมอ
เจ้าวาด
หน้าหมออนามัย
เจ้าวาด
เจ้าอาวาสทุกวัดเนาะ13 วัดหมดเลย
ของนี้ครับ
หมอ
ที่หลังนั่นนะ หลังก็ตั้ง
น้ำมีไหน ของ
อันนี้เป็นคณะสงฆ์ตำบลป่าอ้อดอนชัยทั้งหมดเนี่ยเจ้าอาวาสทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเปิ่นเดี๋ยวนี้เปิ่นมาแอ่วหาแม่โสม เนาะ อันนี้เปิ่นมอบให้เนาะอันนี้เปิ่นออกมาเยี่ยมคนป่วยกูคนอะที่ ป่วยอีน่ะเนาะที่บ่ใครสบายอีน่ะอันนี้มอบให้แม่โสม
มอบเนาะพระครู
นะ วันนี้มีคณะสงฆ์ตำบลป่าอ้อดอนชัยนะครับอยู่10 เขตแล้วก็มีฝนหลวงมีสทมีอสมแล้วก็ หัวหน้า
เอาละค่ะ
อนามัยนะครับ
มา
คุณหมอก็มาเยี่ยมยายเนาะวันนี้มามอบของปีใหม่
เอาสตางค์ใส่เนาะเอาตังค์ใส่
ครับ
ปอห้ามเนอห้ามของเนอ ห้ามนี่ปอห้ามนี่ ปอห้ามก่อนห้ามของครับ เอามือมันแตะเลยเอา
แตะเลยครับ
เยี่ยมให้กำลังใจหายป่วยหายไข้อยู่ดีมีสุขเนาะ ก็จะได้มอบของ หมอมอบของ
กำเลย เนี่ย อุ้ยนี่เนอร์
จำได้เนาะ
ปีใหม่นะเนอร์ เนอร์ เจ้าตำบลป่าอ้อมาหมดเนอเจ้าอาวาสกูวัดมานี่หมด
เราต้องส่งคลื่นนี่เบาต้องแห้งกว่านี้ คลื่นนี่เบา
ดังแล้วได้นะได้ ในตำบลป่าอ้อดอนชัยเนอกูหัววัดเจ้าอาวาสนะนำโดยทางท่านพระครูเจ้าคณะตำบล ถึงเขต1เขต2เขานะครับแล้วก็ หลวงบ้านอสมสท แล้วก็หมออนามัย ได้มารวมแสดงของขวัญปีใหม่ให้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเจ้าตำบลป่าอ้อดอนชัยเนอะเจ้าอาวาสทุกวัดในตำบลป่าอ้อดอนชัยเปิดมามอบของเนอะ เดี๋ยวฟังปันป้อนเตือนเดี๋ยว อันจะมีทั้งนะผู้ช่วยทั้งอสมสทแล้วก็หมอหมอไปไหนเหรอหมอมาสักครั้ง เนี่ยหมออนามัยเนี่ยที่มาแทนหมอเบิ่มเนี่ยคนงามๆเนี่ยเนาะครับ
ตัวยังไง
เคยเห็นน่ะ
ยาย
แทนหมอเบิ่ม
อันนี้ถึงอสมถึงหมอถึงผู้เจ้าในตำบลนี่นะ เจ้าอาวาส
ที่ฟ้องเนอะ เจ้าอาวาสถึง13วัดนะเนอะปะอ้อเขานี่นะ
เอาไว้วัดมือเด้อ
โดยท่านพระครูสิทธิ์วัด Sanmana เนาะ พระครูวัดอันวัดสันสลีพระครูใบวัดสันสายน้อยเดี๋ยวนี้ตู้เจ้าครูบาอายวัดปะไพมัดมือฮั่น เข้า ข้าวสารไหน
ข้างในข้างใน ไปนั่งรอนั่นก็
เอ้ยหันก็ เนาะ
หมอ
วันนี้หน่วยอบต.นะอันตุเจ้า
บ่เป็นเลยพ่อผมต้องเนาะ
ถึง 13 วัดเจ้าอาวาสเนาะวัดปะอ้อตำบลปะอ้อเฮานี่นะมีพระครูสิทธิ์พระครูใบพระครูศิวัฒน์ Sanmana ครูใบวัดสันทรายน้อยเนี่ยพระครูบุญฮู้จักอันฮู้จักพระครูอย่างพ่อนี่แม่นหมดเนี่ย
จังมอเลยเดี๋ยว
เนาะ ครูบาอายครูบาแม็กครับ
เจอกับพวกกูอินนี่ก็
ครับ ครับ การเปิ่นมามอบของขวัญปีใหม่ฮื้อเนอะ ปีใหม่ฮื้อแล้วก็พร้อมกับปัจจัย ขันหอกขันหา ก็เดี๋ยวทาง ผู้เจ้าจะได้มัดมือแล้วก็ปันพรฮื้อเนอะ นี่แล้วก็ จะมี แก่บ้านก็บ่ได้มาบางคนนะบางหมู่นะนี่มีผู้ช่วยมีอสม มีอสมีสทแล้วก็ หมออนามัย ที่มาแทนหมอเบิ่มหันล่ะ หันแล้วยังเคยหันเนาะ อ๋อหันเนาะเนี่ยหันเนาะงามๆมันเนาะยิ้มสอแสนนั่นเนาะ ครับแล้วก็เดี๋ยวจะมอบของแล้วก็ทางท่านพระครูจะมัดมือ เอ้ยเด้อ อ่ะ ฮับนี่ฮับนี่ฮับนี่เอามือแตะอ่ะ
อย่างนั้นอ่ะ ออกมาให้เลย
มากันหมดตึง13หัววัดแล้วก็มา แก่บ้านมาผู้ช่วยแล้วก็มาหมอไม่เนี่ยหมอมาตำเดียว เนี่ยหมอเนี่ย เนาะวันนี้ หมออนามัยอ่ะนะ นี่หมออนามัยนี่
จำได้ไหมเนาะ ป้ากันอยู่ครับ
เนาะ อ่ะทำนี่เดี๋ยวกันดูฮับกัน ฮับกันนี่ขอตั้งกล้องก็ขอกล้องก็หนึ่ง คุณพูดให้กล้องก็แน่ถ่ายรูปกันแน่
มันบอกให้กันนะ ไม่หันหน้าที
มันใจทรงมันบดีแปบหมด
อันนั้นจื่อ อินทร นายอินทรชุมทองนะครับอันนี้พอดีเปิ่นพิการทางสมองหน่อยนะก็ ให้ลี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 ฮะอากินฮะไหนยิ้มมาละยิ้มมาแก้วอ่ะไหนมาละ เย้
ไป
เนอกันเนอ สองตัวเนอตุเจ้าเนาะเจ้าอาวาสหลายๆวัดตึงหมดตึงแต่บนปอดอนใจเนาะผลมามอบของขวัญฮื้อเนอของขวัญปีใหม่ นำโดยท่านเนี่ยพระครูศิษย์วัดเจ้าวาดวัด Sanmana เนาะเจ้าวาดวัดสันสลีเจ้าวาดวัดสันสายน้อย วัดป่าไผ่ และวัดปะอ้อจะมีไหนห้านจากหัน
นี่
ที่มอบให้เจ้าวัดวัดปะอ้อ
วัดสันสายยาวอย่าง เนาะฮับนี่กันฮับนี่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 เนี่ยพอถ่ายรูปกันนั่นแหละเนาะ
เจ้าวัดปะอ้อเสื้อสีม่วงเนี่ย
ที่ไปหนักเลย เข้า
จะได้หนังไหม อันนี้พระครู วัด Sanmana เจ้าวัด Sanmana เป็นประธานของอบต นี่พระครู
สาวไทย
วัดสันทรายน้อย เนาะ อันนี้เป็นเจ้าคณะตำบลป่าอ้อดอนชัยเขต 1เป็นเจ้าคณะตำบลป่าอ้อดอนชัยเขต
ไม่น้อย แต่พี่น้อย
2พระครูวัดสันสลีเนาะ อ๋ออันนี้ตัวหน้าวัด Sanmana อันนี้ก็สัตว์ตัวน้อยๆนี่ก็วัด Sanmana ครับ
นี่
อ๋อ
มันไหนด้วยก่อน
ได้จะรู้จักก่อน
เอาไว้อ่ะจบอย
มีอัน มามันไป เนี่ย มีตั้งเนี่ยอันนี้หมอที่อันอนามัยที่ใจหมอเบิร์มนะ
ไอ้ไปไหน
เนี่ยหมอแล้วมีสท
ไอ้ไปอ่ะ
แล้วก็มีอสม
ไอ้ไปนะ
ผู้ช่วยนะ ได้มามอบของขวัญ
สองตอนแล้ว
เขาอย่าง เขาเจ้าอย่าง
ของขวัญปีใหม่
ยังไปแห้ง
เดี๋ยวกันขอถ่ายรูปคนนะ
ยังตอบได้อยู่ดิยังไปแห้งแน่
พอกล้องพ้นให้เปิดถ่ายรูปเพิ่น นี่ มอบของขวัญปีใหม่ให้กับมัน ครับ
โอเคดี
ก็ดีแล้วมันได้ยินเนาะ
โอ้ดังๆเห็นไหม
เดี๋ยวพระครูเปิดเอาเปิดมาของขวัญปีใหม่มามอบให้พร้อมกับอัน ช้างเนอะ แล้วก็ข้าวสารมาม่านม ที่ได้บิณฑบาตมาแล้วก็ได้มามอบให้กับ ป้าอุ้ยแม่อุ้ยนะเดี๋ยววันทางผ่านพระครูมีพระครูวัด Sanmana พระครูวัดสันสลีพระครูวัดสันสายน้อย แล้วก็วัดหนองหม้อวัดอัน ประไพก็มา ถึงหมดกูวัดอะไรมาบางวัดมาบ่ได้ก็ได้ฝากของมาหอมจากกันที่หมดเนาะแล้วก็หมอ อนามัยนี่ละเนี่ยหาเนาะ หมออนามัย
ครับ
แล้วก็สทเขา ตังอสม ได้มา ร่วม มอบของขวัญที่นี่นะ คณะสงฆ์ตำบลปอดอนใจเนื้อตึงมดตึงตำบลเขาเนี่ยนะ
แล้วคือ
มาโดยนำโดยท่านพระครูศิษย์เจ้าวาดวัด Sanmana ท่านพระครูบุญเจ้าวาดวัด สันสลีเจ้าคณะตำบลปอดอนใจเขต2แล้วก็พระครูใบวัด สันสายน้อย
โอเค
แล้วก็อัน เจ้าคณะตำบลปอดอนใจเขต1นะครับแล้วก็อัน พระครูอ้ายตุลุงอ้าย สองอ้ายก็หั่นนะวัดหนองหม้อก็วัดอันประไพ และช่างภาพปุ้นวัด Sanmana
สั่งโดยตรง
พร้อมกับ อสมผู้ช่วยแล้วก็สทมากันหมดกูคนกูคนนะได้มอบของขวัญปีใหม่เนาะแล้วคือครับอันตาสอนอยู่ดีมีสุขอยู่กับลูกกับหลานไปแห่ง200 ปีโอ้โห
อันนั้น220
อันนี้ตุ๊เจ้า ในตำบลเฮาเนี่ย
ตุ๊เจ้า
แล้วก็ อสม. หมู่จิตอาสาโดย หมู่ สท. แหมจะหลายท่านออกมา เจ้านักจะนั่งเดได้ใครลอยหน่อย อันนี้หมอเอิม ผอ. หมออนามัย หมอใหญ่นี่นะ เปิ้นมาดูแลก็มาง่ายเนี่ย ฮบด้วยกั๋นเนี่ย เจ้ามาแล้วนี่ ได้เจ้าเดียว นายกเปิ้นมอบของขวัญปี๋ใหม่ตวย
Sanmana เนาะ
เจ้าอาวาสวัดป่าไผ่
เจ้าอาวาสวัดป่าไผ่ ไผวัดป่าไผ่ ไผ เจ้าอาวาสวัดป่าไผ่ เจ้าอาวาสหนองหม้อ
พร้อมด้วยจิตอาสา
จิตอาสาจัดนักอะ มาจัดกั๋นจัดนักจะหลายอะเนาะ มีหมอ
สท.
หมออนามัย มี สท. เนาะ มาแอ่วหาป้อบุญทา วันนี้เอา มีข้าวสาร มีอาหารแห้ง มีสตางค์เนาะ มาแอ่วหาเนาะ มา เดี๋ยวเจ้าจะมัดมือเนาะ คือป้อบุญทานี่อยู่สุขสบาย ร่างกายแข็งแรงเนาะ
อายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่
70 เท่าไหร่
79 โอ้ จะ 8 แล้วนี่
หน้านี่กะอัน
วันนั้น 81
เอามา มือก่อนเนาะ เอามามือ
นี่
เอามาขวานี่ เอานี่
มันมืออายุได้
79
200
200 200 อะ
79
เอา 200
97
97 เนาะ
200 อะ
พุทโธ มังคละ
สัมพุทโธ สัมพุทโธ ทิฏฐโต ธัมโม พุทโธ มังคละมา ธัมมา สัพพะทุกขา ปะมุญจะเร ธัมโม มังคละสัมพุทโธ คัมภีโร โส มังคละมากัมมะ สัพพะพยา ปะมุญจะเร สังโฆ มังคละสัมพุทโธ วะระทักขิเณยโย อนุตตโร สังฆมังคละมากัมมะ สัพพะโรคา ปะมุญจะเร
อยู่ดีมีสุขเนอะ